หากมีคนถามคุณว่าคุณมาจากไหน คุณจะตอบว่าอย่างไร คุณจะบอกเล่าเรื่องราวอะไร คุณอาจพูดว่าฉันมาจากบ้านเกิดของฉัน หรือเมืองหรือประเทศของฉัน นี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่หากคุณมีมุมมองที่กว้างไกลไม่เหมือนใคร คุณอาจตอบว่าฉันมาจากดาวเคราะห์โลกที่อยู่เกือบปลายแขนกังหันของทางช้างเผือก ดังนั้นจึงไม่ได้ผิดอะไรหากจะสื่อความหมายออกไปเช่นนั้น การพูดของเราสะท้อนมุมมองต่อความคิดของเราเองตามสถานการณ์ขณะนั้น ชั่วขณะหนึ่ง คุณอาจมองเห็นโลกที่กว้างกว่าคนอื่นจริงก็ได้ เส้นจางๆที่ทอดยาวข้ามท้องฟ้า จากขอบฟ้าไปถึงขอบฟ้า คือแขนกังหันของทางช้างเผือก นี่คือบ้านของเรา คือเกาะแห่งดวงดาวนับแสนล้านดวง จากจุดนี้บนพื้นโลก เราเห็นกาแล็กซี่ได้จากภายใน นั่นคือมุมมองของเรา แต่ถ้าเราเดินออกไปนอกกาแล็กซี่ได้ เราก็จะได้เห็นโครงสร้างทั้งหมด ท่ามกลางความมืดมิด ทางช้างเผือกเป็นเหมือนเกาะแห่งแสงสว่าง ดาวนับแสนล้านดวงที่แผ่ขยายออกไปจนเป็นรูปจานมีมาตั้งแต่จักรวาลยังเด็ก และตอนนี้เท่านั้นที่เราสามารถสำรวจประวัติศาสตร์ของมันได้ ทางช้างเผือกเกิดมาได้อย่างไร ผ่านเหตุการณ์น่าทึ่งอะไรมาบ้าง กว่าจะกลายมาเป็นกาแล็กซี่ที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ และท้ายที่สุดมันจะจบลงอย่างไร เราได้ค้นพบเส้นทางของเราเองในเรื่องนี้ เราใช้ชีวิตในทางช้างเผือกเกือบครึ่งหนึ่งของแขนกังหันอันงดงามที่ล้อมรอบไปด้วยดวงดาวเล็กๆที่คุ้นตา ในความรู้สึกหนึ่ง ทางช้างเผือกก็เป็นเหมือนกับเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรของจักรวาลอันกว้างใหญ่ ดาวทุกดวงที่คุณเห็นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กซี่ของเรา ส่วนเพื่อนบ้านกาแล็กซี่ที่ใกล้ที่สุดของเรา ก็อยู่ห่างออกไปกว่า สองล้านปีแสง จึงรู้สึกราวกับว่าเราโดดเดี่ยวเหลือเกินในมหาสมุทรแห่งความมืดมิด และนั่นก็เป็นเรื่องจริง เพราะขณะนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะช่วยให้เราออกไปจากเกาะแห่งนี้ได้ ทว่าวิทยาศาสตร์ช่วยเราได้ และนำพาเราออกจากทางช้างเผือกแล้วล่องลอยสู่จินตนาการอย่างไม่เคยมีมาก่อน เพื่อย้อนดูกาแล็กซี่ของเราจากมุมมองที่เป็นไปไม่ได้ ทั้งในอวกาศและเวลา สิ่งนี้กำลังจะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของทางช้างเผือก มีภารกิจหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจกาแล็กซี่มากกว่าที่เคย ยานอวกาศลำนี้แบกรับชื่อของเทพธิดากรีกโบราณเอาไว้ เทพีองค์แรกของโลก มารดาของทุกชีวิตตามตำนานของชาวกรีก ร่างกายของนางคือพื้นพิภพ นี่คือยานอวกาศไกอา ขณะที่ไกอาหมุนบนแกนของมัน ตัวเซ็นเซอร์จะสแกนกาแล็กซี่ในทุกทิศทาง ดาวทุกดวงถูกตรวจจับเพื่อสร้างแผนที่ โดยเฉลี่ยแล้วเกือบ เจ็ดสิบ ครั้ง ทำให้ไกอาสามารถคำนวณความเร็วและทิศทางของดาวฤกษ์ในแต่ละดวงได้อย่างละเอียดที่สุด ดาวฤกษ์ราว หนึ่งล้านห้าแสน ดวง ถูกนำมาสร้างแผนที่ในทุกๆชั่วโมง เมื่อรวมๆกันแล้วก็เกือบ สองพัน ล้านดวงได้ เพื่อสร้างแผนที่ในแบบที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ข้อมูลไกอาถือเป็นแผนที่ดาวที่มีรายละเอียดมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับทางช้างเผือกไปตลอดกาล นี่คือข้อมูลที่ดูเหมือนราวกับภาพวาดของศิลปินที่คลั่งไคล้ในกาแล็กซี่ หรือราวหลุดมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ แต่นี่เป็นแผนที่สามมิติที่มีความแม่นยำสูงที่สุดของเรา เกาะแห่งดวงดาวนับพันล้านดวง และเรายังสามารถบินผ่านมันได้ จุดแสงทั้งหมดนี้คือดวงดาว บางจุดอยู่ห่างจากระบบสุริยะไกลถึง สามหมื่น ปีแสง แผนที่นี้ช่วยให้เราเดินทางผ่านกาแล็กซี่ได้ด้วยความเร็วที่เป็นไปไม่ได้ นำดวงดาวที่อยู่ไกลมาสู่จุดที่เราสามารถเอื้อมถึง อีกทั้งนี้ยังเป็นการเดินทางข้ามเวลาอีกด้วย และสิ่งพิเศษเกี่ยวกับแผนที่นี้ก็คือ มันยังมีชีวิต ในที่นี้หมายถึงไกอาไม่ได้วัดแค่ตำแหน่งของดวงดาวเท่านั้น แต่มันยังวัดความเร็วของดวงดาวด้วย นั่นหมายความว่าเราสามารถบอกได้ว่าดาวเหล่านั้นจะไปไหนต่อ กาแล็กซี่จะเป็นอย่างไรในอนาคต หากทุกอย่างดำเนินไปตามวิถีที่สามารถคาดการณ์ได้เช่นนี้ แน่นอนเราย่อมเข้าใจอดีตของกาแล็กซี่ด้วยเช่นกัน เมื่อเราย้อนทิศทางของดวงดาวทุกดวง เราสามารถย้อนอดีตได้ ย้อนเวลากลับไปนับพันล้านปี ไกอาได้ริเริ่มวิทยาศาสตร์สาขาใหม่ ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งโบราณคดีเกี่ยวกับกาแล็กซี่ การศึกษานี้ช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับต้นกำเนิดของกาแล็กซี่ของเราได้ กาแล็กซี่แรกๆ เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ร้อยล้านปีหลังจากบิ๊กแบง จักรวาลถูกถักทอด้วยโครงสร้างอันกว้างใหญ่ที่เรียกว่าใยจักรวาล Cosmic Web มันคือเส้นใยขนาดใหญ่ของสสารมืด และด้วยแรงโน้มถ่วงที่ปรากฏก็ได้ดึงดูดเอาก๊าซมารวมตัวกันจนเกิดมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มแก๊สขนาดใหญ่ทั้งหมดนี้ถูกแยกออกด้วยพื้นที่ว่างของอวกาศ เมื่อเส้นใยจักรวาลพาดตัดกัน ก๊าซที่มีความหนาแน่นพอก็จะยุบตัวลงภายใต้แรงโน้มถ่วงของมันเอง และจุดประกายดวงไฟดวงแรกๆออกมา นั่นคือดาวฤกษ์ ขณะเดียวกันดวงดาวใหม่ๆก็ก่อตัวขึ้นพร้อมกันพรึบเดียว ดาวฤกษ์นับพันล้านดวงปรากฏขึ้น พวกมันผูกพันกันด้วยแรงโน้มถ่วงซึ่งกันและกัน และกลายเป็นกาแล็กซีแห่งแรกๆขึ้น ในหมู่นี้ทางช้างเผือกยังอ่อนไหว มีโครงสร้างที่ไม่สม่ำเสมอ และมีขนาดเล็กกว่าทุกวันนี้มาก รายละเอียดจุดกำเนิดของทางช้างเผือกที่แน่นอนยังคงเป็นหัวข้อของการวิจัย แต่ด้วยการสังเกตการณ์ในยุคปัจจุบันก็เริ่มเปิดเผยให้เห็นความลับที่ปกปิดมานานกว่า หนึ่งหมื่น ล้านปี ข้อมูลไกอาช่วยเราเห็นว่าทางช้างเผือกวิวัฒนาการมาได้อย่างไรในตลอดประวัติศาสตร์ของมัน และคุณจะเห็นว่าดาวฤกษ์ส่วนใหญ่เคลื่อนตัวเป็นวงโคจรที่สม่ำเสมอรอบๆศูนย์กลางของทางช้างเผือก นั่นเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ แต่คุณจะเห็นได้ว่าดาวฤกษ์บางดวงมีวงโคจรที่แตกต่างกันมากจริงๆ ดูเหมือนพวกมันจะกระเด็นไปทั่วเลย และนั่นก็บอกกับเราว่ามีบางสิ่งที่น่าทึ่งเกิดขึ้นณจุดหนึ่งขณะที่กาแล็กซีของเราเคลื่อนตัวผ่านจักรวาล แม้ว่ากาแล็กซีนับแสนล้านแห่งก็กำลังก่อตัวขึ้นทั่วทั้งจักรวาล แต่กลับมีเพียงไม่กี่สิบกาแล็กซีเท่านั้นที่เกิดมาอยู่ใกล้กับทางช้างเผือก แรงดึงดูดระหว่างกันได้ดึงพวกมันมารวมตัวกัน ก่อตัวเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่ากลุ่มกาแล็กซีท้องถิ่น ซึ่งเป็นหมู่เกาะบ้านเกิดของเรานี่เอง หกพัน ล้านปีก่อน โลกของเราเริ่มก่อตัว ถึงอย่างนั้นดาวฤกษ์ในทางช้างเผือกบางดวงก็มีดาวเคราะห์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว โลกในยุคเริ่มแรกเป็นพยานรู้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของกาแล็กซี สิ่งมหัศจรรย์เกี่ยวกับดาราศาสตร์ก็คือ คุณสามารถมองขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ และแม้ว่าคุณจะไม่เห็นโลกทั้งใบ คุณก็สามารถจินตนาการถึงมันและเรื่องราวของพวกมันได้ ใกล้กับดาวเวกาที่สุกสว่างบนท้องฟ้า คือระบบดาวสามดวงที่ชื่อ Kepler - สี่สี่สี่ ถึงแม้จากมุมมองของเรา พวกมันจะอยู่ใกล้กัน แต่ความจริงแล้วพวกมันอยู่ห่างกันเกือบ หนึ่งร้อย ปีแสงเลยทีเดียว ระบบดาวแห่งนี้ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์สามดวง โดยมีดาวฤกษ์หลักคือ Kepler - สี่สี่สี่ เอ ซึ่งมีมวลประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดวงอาทิตย์ และสหายดาวฤกษ์อีกสองดวงคือ B และ C ซึ่งมีมวลน้อยกว่าคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้ว Kepler - สี่สี่สี่ คือดาวฤกษ์โบราณ พวกมันมีอายุมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอายุจักรวาล หรือดำรงอยู่มานานแล้วเกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านปี อีกทั้งดาวฤกษ์โบราณจางๆแห่งนี้ยังมีดาวเคราะห์โคจรอยู่ด้วย และมีมากถึง ห้า ดวง ดวงดาวเหล่านี้ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของทางช้างเผือกมาตั้งแต่ในยุคแรกๆเลยทีเดียว รวมถึงเหตุการณ์เมื่อประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด พันล้านปีก่อน เมื่อกาแล็กซีแคระที่ชื่อ Gaia Enceladus และกระจุกดาวอื่นๆอีก แปด แห่งได้เข้าชนกับทางช้างเผือก เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ทางช้างเผือกมีมวลเพิ่มขึ้นมามากถึง ห้าพัน ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ รวมถึงก๊าซและสสารมืดด้วย นับว่าเป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายล่าสุดของทางช้างเผือกเลยทีเดียว และ Kepler - สี่สี่สี่ ที่อยู่ที่นั่นก็เป็นพยานได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เห็นทางช้างเผือกถูกโยนเข้าสู่ความสับสนวุ่นวาย หากเราไปยืนอยู่บนดาวเคราะห์ของ Kepler - สี่สี่สี่ เราจะเห็นสิ่งใหม่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า มีกาแล็กซี่เล็กๆกำลังเข้าใกล้ทางช้างเผือก พร้อมกับดวงดาวที่ลุกไหม้เป็นแสงสีฟ้า Gaia Enceladus เป็นสมาชิกของกลุ่มท้องถิ่น ซึ่งมีขนาดประมาณ หนึ่งในสี่ ของกาแล็กซี่ของเรา กว่าร้อยล้านปีที่กาแล็กซี่ชนกัน ดวงดาวจาก Gaia Enceladus ได้เจาะลึกเข้าไปยังใจกลางของทางช้างเผือก แต่ก็ถูกกาแล็กซี่ของเรายึดดวงดาวไว้ ก่อนจะเขมือบกาแล็กซี่เข้าไปทั้งหมด บัดนี้ดาวเอเลี่ยนทั้งหลายได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของทางช้างเผือกแล้ว ข้อมูลไกอาบอกกับเราว่าการชนกันเป็นแรงผลักดันให้ทางช้างเผือกมีวิวัฒนาการ กาแล็กซี่บางแห่งไม่ได้ดำรงอยู่ในฐานะเกาะแห่งดวงดาวที่เป็นอิสระ พวกมันถูกกลืนหายไปได้ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อพูดถึงการชนกันของกาแล็กซี่ วลีนั้นอาจทำให้เรานึกถึงภัยพิบัติที่รุนแรงตามฉบับภาพยนตร์ฮอลลีวูด เช่นดวงดาวก็คงจะชนกันและฉีกจากกันเป็นชิ้นๆ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเลย อวกาศระหว่างดวงดาวนั้นกว้างมากกว่าที่คิด มันเป็นพื้นที่กว้างใหญ่เสียจนดาวฤกษ์แทบจะกลายเป็นเม็ดทรายไปเลยทีเดียว มันเหมือนกับเรากำลังโยนก้อนกรวดใส่กันที่อยู่ห่างกันเป็นกิโลเมตร จึงยากมากที่ดาวฤกษ์สองดวงนี้จะมาปะทะกันตรงๆ ดังนั้นเมื่อกาแล็กซี่ชนกันก็ไม่ได้หมายความว่าดาวฤกษ์จะต้องชนกันด้วย แต่ดวงดาวจะประสานกันไปเลย และกระจัดกระจายกันไป หากดูภาพรวมนี่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างขนาดใหญ่ของกาแล็กซี่เลยทีเดียว และผลักดันให้กาแล็กซี่กลายเป็นเครื่องจักรแห่งการสร้างสรรค์ Gaia Enceladus เป็นกาแล็กซีเอเลี่ยนในมุมมองของเรา มันได้นำพาเอาก๊าซระหว่างดวงดาวใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญต่อการสร้างดาวฤกษ์รุ่นใหม่ ในช่วงเวลาหนึ่ง ก๊าซเหล่านี้ส่งผลทำให้อัตราการเกิดดวงดาวใหม่เพิ่มขึ้นอย่างมาก และนั่นคือช่วงก่อนที่ดวงอาทิตย์ของเราจะถือกำเนิด สิ่งที่ทำให้เกิดการก่อตัวของดวงอาทิตย์ยังคงเป็นปริศนามานานแล้ว แต่กล้องโทรทัศน์ไกอาได้ค้นพบเบาะแสใหม่เกี่ยวกับต้นกำเนิดของมันในเหตุการณ์หลายพันล้านปีต่อมา ขณะที่เกาะแห่งดวงดาวของเรายังคงพัฒนาต่อไป บนชายฝั่งอันห่างไกลของทางช้างเผือก ไกอาสำรวจเห็นโครงสร้างที่มีสัดส่วนอันยิ่งใหญ่ มันคือกระแสดาวที่คดเคี้ยวไปมารอบกาแล็กซี